เรื่องของอ่าใบร่วงทำไมต้องหยุดกรีด
ต้องเข้าใจก่อน ยางพาราเป็นพืชผลัดใบ ยังไงเขาต้องทิ้งใบครับ แล้วแตกใบใหม่ฮะในหนึ่งปีเนี่ย
อ่าแล้ว
ยังไงเขาต้องทิ้งใบเก่า แล้วก็แตกใบใหม่ครับ บางบางบางสวนเนี่ยมันจะทยอยทิ้งแล้วก็แตกใบใหม่สวนเลยก็มี แต่ก็ต้องทิ้งใบใช่ไหมพ่อหมอ
ใช่ครับก็ทิ้งทิ้งแล้วก็สวนกันไปเรื่อย
ดังนั้นเนี่ยเข้าใจก่อนครับ ยังไงยางต้องผลัดใบ หนีไม่พ้นเรื่องนี้
ๆครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของเขา
อืม
แล้วคราวนี้เวลาใบร่วงเนี่ย มันมีเหตุผลครับว่าใบร่วงทำไมต้องหยุดกรีด ผมแยกเป็นสี่หัวเรื่องครับว่าสี่ สี่หัวเรื่องนี้คือเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมต้องหยุดกรีดครับ ต่อให้ท่านใส่ปุ๋ยดียังไงครับ หรือฉีดหาฮอร์โมน หาอะไรมาฉีดก็แล้วแต่วิเศษขนาดไหนครับ
ครับ
ท่านก็จะเจอผลกระทบสี่อย่างนี้
ครับ
นะครับ ถ้าท่านไม่หยุดกรีด เข้าไปที่หัวข้อที่หนึ่งเลย เหตุผลเนี่ยว่าทำไมต้องหยุดกรีดครับ เมื่อยางใบร่วง หยุดกรีดเพราะว่าเพื่อรักษาความสมดุลของน้ำ น้ำภายในต้นยางพารา
ครับ
Okay.
ความหมายคือในต้นยางพาราเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ในน้ำยางที่เรากรีดมาเนี่ยน้ำหนักน้ำยางหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยถ้าเปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่ายังไงครับ ในหนึ่งร้อยกิโลกรัมอ่ะมันจะมีเนื้อยางแค่ สามสิบ กิโลกรัม และมีน้ำ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ดังนั้นแสดงว่าในต้นยางเนี่ยมีน้ำเนี่ยน้ำคือน้ำเปล่าเนี่ยมากกว่าเนื้อยางอีก
ครับ ครับ
เปรียบเทียบง่ายๆ ในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราขาดน้ำได้ไหมครับ
ขาดไม่ได้ครับมันจะเหี่ยวมันจะย่นมันจะเอ่อ
เราลองไม่กินน้ำสองวันเลยครับ
เป็นลมตายเลยครับ
ใช่ครับ ต้นยางก็เหมือนกัน ต้นยางเขาก็จะต้องรักษาสมดุลน้ำภายในต้นเขาเหมือนกัน ถ้าเรากรีดเขาออกมา สมดุลน้ำในต้นจะสูญเสียสมดุลไหมครับ สูญเสียสมดุลนะ ดังนั้นธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ แต่เรากำลังฝืนธรรมชาติ เมื่อต้นยางก็บอกว่า อุ๊ย น้ำมันเริ่มขาดแล้วนะที่ดิน ฉันทิ้งใบแล้วนะ แสดงว่าฉันต้องการรักษาน้ำระดับน้ำในต้นฉันอยู่ประมาณนี้นะ แต่เธอยังกรีดน้ำออกจากฉัน รู้ไหมครับจะเกิดอะไรขึ้น ต้นยางจะเครียดครับ พอเขาเครียดนะครับ เราไม่รู้นี่ แต่เขาก็พูดไม่ได้ใช่ไหมพ่อหมอ เราก็ไม่รู้ เราก็กรีดไปเรื่อยๆครับ สิ่งเนี้ยมันจะทำให้เกิดอาการยางหน้าตาย เร็วขึ้น พูดง่ายๆคือมันเหมือนกับทำให้ยางอายุสั้นลงอ่ะ ต้นยางก็จะอ่อนแอครับนะครับ เดี๋ยวโรคก็เข้า หรือไม่งั้นก็เขาเรียกนะ
อ่า
เซลล์ใหม่ไม่ผลิต มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ครับ ไม่ช้าก็เร็วท่านโดนแน่นอน อันนี้คือข้อแรกครับ
อ่า
เอ่อ ข้อที่สองครับ ถ้าท่านไม่หยุดกรีดเมื่อยางใบร่วง มันจะทำให้ต้นยางชะงักการเจริญเติบโตทางด้านลำต้นครับ มันจะต่อเนื่องมาจากข้อหนึ่งครับ เมื่อต้นยางเครียดเนี่ยธาตุอาหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเอาไปขยายลำต้น พัฒนาเซลล์ ขยายเซลล์นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นน้ำยาง แต่เวลาเราไปกรีดเอาน้ำยางออกมา เอาธาตุอาหารออกมาปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะน้อยลง คราวนี้พอน้อยลงเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ คือพอน้อยลงมากๆเนี่ย ต้นยางเขาก็จะเริ่มหยุดผลิตเซลล์ใหม่ การที่หยุดผลิตเซลล์ใหม่หมายความว่าไง ต้นยางมันก็ไม่ขยายครับ ถ้าลองทำอย่างเงี้ย สองสาม ปี ต้นยางโตช้ามาก
คือไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการสร้างเซลล์ใหม่ที่จะขยายลำต้น
ใช่ครับ ถ้ายางใหญ่แล้วเนี่ย ข้อสองอาจจะไม่ค่อยกังวลนะแต่ถ้ายางเล็กอยู่
ครับ
เช่นยางเพิ่งเปิดกรีดได้ปี สองปี สามปีเนี่ย ยางเล็กเนี่ย ถ้าชะงักโตเนี่ย ต้นยางเล็กๆเนี่ย ถามว่าต้นยางเล็กเนี่ย กรีดเนี่ยมันได้น้ำยางน้อยนะครับ กรีดแล้ว ดี อาร์ ซี ก็ต่ำ
อ่ามันน้ำน้ำเลี้ยงเยอะกว่าน้ำยาง
ครับ อันนี้คือข้อสอง ผลกระทบข้อที่สามครับ ถ้าท่าน
อ่า
ยังฝืนกรีดต่อเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยบางส่วนก็ช้า บางส่วนก็เร็ว สังเกตดู
ครับ
ความเร็วตรงนี้จะไม่เท่ากัน นอกจากความเร็วในการแตกใบใหม่ไว้ ความเร็วในการทำให้ใบเขียวเร็วแล้วเนี่ย อันที่สองเลยที่จะกระทบก็คือขนาดของใบครับ ถ้าท่านไปกรีดเอาธาตุอาหารออกมาตอนที่เขาไม่มีใบเนี่ย
อ่า
เวลาเขาแทงใบใหม่ออกมานะครับ ใบมันจะไม่ค่อยใหญ่ครับ
ครับจะไม่ขยาย
อย่าลืมครับ ใบเปรียบเสมือนครัว ใบใหญ่เท่ากับว่าครัวใหญ่ทำอาหารได้เยอะ เราจะได้น้ำยางเยอะ แต่ถ้าเกิดก็ใบเล็กครับ อย่าไปหวังน้ำยางเยอะ แล้วเนี่ยถ้ากรีดผ่าแล้งใบที่ออกมาก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ใบเขียวช้า นี่กระทบเลยนะ แทนที่เราจะได้กรีดแป๊บเดียวสองเดือนเนี่ย พักสองเดือนกรีดเลย กลายเป็นว่า โอ้โห กว่าจะแตกใบออกมา กว่าจะขยายเอ่ย กว่าจะแก่เอ่ย มันนานนานเลยอะ แล้วแถมใบก็ไม่ใหญ่ด้วย โอ้โห หนักไปใหญ่เลย เนี่ย ผลกระทบข้อที่สาม
อ่า
ส่วนผลกระทบข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สี่ฮะ อันเนี้ยหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้ดีครับว่าเวลาเราพักต้นยางไปช่วงฤดูหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วพอถึงเข้าฤดูฝนเนี่ย เราจะเปิดกรีดใช่ไหมครับพ่อหมอ
ใช่ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยในการเปิดกรีดเนี่ย เปิดกรีดมีดสองมีดแรกเนี่ย น้ำยางมันมา มาเยอะเลยไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
บางคนนี่ต้องกรีดไปเดือนกว่าเลยนะ ไม่มีก็มี
ใช่
บางที่ออกเท่ากับเหรียญสิบเงี้ย ตรงเนี้ยหลายๆท่านไม่ได้คำนึงนะ เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะทุกๆปีมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เวลาเปิดกรีดใหม่เข้าใจอยู่ มันไม่พยายามเปิดกรีดไป มันไม่มีทางออกมาเยอะหรอกนะครับต้องผ่าน
อ่าเป็นเดือน
ต้องผ่านไปเดือนก่อน สองเดือนก่อน ถามว่าเสียเวลารายได้ท่านไหม
อ่า
เสียเวลา
เสียเวลาเสียทั้งรายได้อ่า
เสียรายได้ใช่ไหมครับ ผมบอกเลย ตรงนี้มันเป็นผล มันผลผลจากอะไรรู้ไหมฮะ มันเป็นผลจากว่า อาหารที่มันสะสมในลำต้นน่ะ หรือน้ำยางที่มันสะสมในลำต้นน่ะมันน้อยมากเลย พอมันน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย แรงดันของน้ำยางเนี่ยมันก็ต่ำ
ครับ
เวลาท่านไปเปิดกรีด เปิดกรีดใหม่ๆเนี่ย ท่านก็ต้องรอนานอ่ะ รอให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ก่อนนะฮะก็รอนานครับกว่ามันจะเริ่มเต็ม
อา
กว่ามันจะเริ่มแรงดันสูงขึ้นฮะ ตรงนี้ท่านก็รอเดือนสองเดือน แต่ผิดกับสวน หรือต้นยางที่เขาสมบูรณ์จริงๆนะ เขาเปิดกรีดเนี่ยไปแค่สี่ห้ามีดเขามาแล้วฮะ ตรงเนี้ยบางคนไม่ได้มองนะว่ามันเป็น มันเป็นความสูญเสียนะ สูญเสียเรื่องเวลา
ครับ อืม
อันเนี้ยเป็นข้อสี่ ท่านลองไปคิดดูว่าใบร่วงแล้วถ้าท่านฝืนกรีดเนี่ย
อา
ท่านจะได้รับผลกระทบสี่ข้อเนี่ย ท่านโอเคไหม
ครับ
มันจะเป็นเหมือนที่ผมอธิบายให้ฟังไหม
ครับ
นะครับ